เอาขาขวาทับขาซ้าย มือซ้ายวางลงบนตัก เอามือขวาวางทับลงไป เอาหัวแม่มือชิดกัน แต่ว่าอย่าให้ถึงกับไปกดดันกัน วางให้เป็นที่สบาย ตั้งตัวให้ตรง ดำรงสติให้มั่น อย่าให้มีการกดข่มประสาทส่วนต่างๆของร่างกาย ให้กำหนดนั่งให้เป็นที่สบาย อย่าก้มนัก แล้วก็อย่าเงยนัก อย่าเอียงซ้าย อย่าเอียงขวา เมื่อท่านเตรียมนั่ง สมาธิ ตามแบบพิธีการสำเร็จแล้ว ต่อไป ขอได้โปรดตรวจ ดูศีลของตน การบำเพ็ญสมาธิ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องขึ้นต้นด้วยศีล อย่างต่ำก็ศีลห้า ตั้งแต่เช้ามาจนถึงบัดนี้ ขอให้พิจารณาดูศีลตามขั้นภูมิแห่งตนเอง ถ้าตรวจพบว่าศีลของเราบกพร่อง ก็ให้อธิษฐานจิตเอาไว้ว่า จะทำให้บริสุทธิ์ต่อไป ถ้ารู้ว่าศีลของตนเองบริสุทธิ์สะอาดดีแล้ว ก็ควรจะได้ทำความภูมิใจเบิกบานใจ ว่าเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์สะอาดดีแล้ว โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ เรามานั่งอยู่นิ่งๆ ไม่ได้ทำอะไร กายก็อยู่ในท่าทีที่สงบ วาจาก็สงบ ใจก็สำรวมมีสติสัมปชัญญะ เชื่อแน่ว่าเราไม่ได้ละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่งเป็นแน่นอน ดังนั้นจึงควรได้อธิษฐานจิตของตัวเองว่า ศีลของเราบริสุทธิ์แล้ว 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 เมื่อเราตรวจศีลของเราเป็นที่บริสุทธิ์เป็นที่พอใจแล้ว ต่อไป โปรดตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ว่าพุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ สารจบแล้ว แล้วมาสำรวมอยู่ที่จิต รู้อยู่ที่จิต ทำความเชื่อมั่นว่า พระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดี พระสงฆ์ก็ดีอยู่ที่จิตของเรา พระพุทธเจ้าคือความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีมีอยู่ที่จิตของเราแล้ว พระธรรมคือการทรงไว้ซึ่งความรู้สึกเช่นนั้น พระสงฆ์คือมีสติสังวรระวังตั้งใจ จะละความชั่วประพฤติความดีทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาด ผู้มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี และทรงไว้ซึ่งความรู้สึกเช่นนั้น ตั้งใจแน่วแน่ว่าเราจะละความชั่วประพฤติความดีทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดอยู่เสมอ ผู้นั้นได้ชื่อว่ามีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อยู่ในจิตของเรา ดังนั้นเราจึงไม่ควรไปกังวลสิ่งอื่น พึงกำหนดเอาจิตตัวผู้รู้ของเราเท่านั้น แล้ว ทำความเชื่อมั่นว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในจิตของเรา ในขณะที่เรายังไม่ชำนาญในการกำหนดรู้จิตของตัวเอง เพื่อจะให้การกำหนดรู้นั้นชัดเจนขึ้น จึงควรบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ในจิต นึกพุทโธ พุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้น อย่าไปแสดงอาการข่มจิตอย่าบังคับจิต อย่าไปสะกดจิตให้มันหยุดคิดอย่างอื่น เพียงแต่ประคองให้มันอยู่กับพุทโธเพียงอย่างเดียว นึกว่าหน้าที่ของเราปัจจุบันนี้ มีแต่นึกบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หน้าที่อื่นๆของเราไม่มี มีแต่ประคองจิต กับพุทโธให้อยู่ด้วยกัน เมื่อจิตกับพุทโธอยู่ด้วยกันมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ตอนแรก เราอาจจะตั้งใจนึกบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ เมื่อเราไม่ได้ตั้งใจจิตของเราจะไม่บริกรรมพุทโธ ต่อเมื่อเราตั้งใจจิตของเราจึงจะบริกรรมภาวนาพุทโธ ในตอนแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้ แต่จะด้วยประการใดก็ตาม ขอให้นักปฏิบัติทั้งหลาย จงตั้งใจให้แน่วแน่ ว่าเราจะภาวนาพุทโธเพียงอย่างเดียวเท่านั้น การภาวนาพุทโธเป็นการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พุทโธเป็นชื่อหนึ่งของพระพุทธเจ้า ซึ่งเราแปลพุทโธว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อเราบริกรรมภาวนาพุทโธอยู่ หนักๆเข้าจิตของเราจะเกิดความคล่องตัวต่อการภาวนาพุทโธ เราจะรู้สึกว่า เราไม่ได้ตั้งใจจะนึกพุทโธแต่จิตของเรานึกพุทโธเอง แล้วเราก็มีสติรู้อยู่เองในขณะจิตนั้น อันนี้เป็นการสังเกตการภาวนาพุทโธในขั้นแรก ทีแรกเราภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธพอเผลอพับมันไปคิดอย่างอื่น แล้วเราก็มานึกพุทโธขึ้นมาใหม่ พอเผลอมันไปคิดอย่างอื่นแล้วเราก็เอามาหาพุทโธใหม่ สำหรับผู้ที่ฝึกหัดภาวนาพุทโธในตอนแรกๆนี่ ต้องพยายามเอาจิตกับพุทโธให้มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด จงพยายามนึกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ทุกขณะจิตทุกลมหายใจ ไม่เฉพาะแต่เวลามานั่งสมาธิภาวนาเพียงอย่างเดียว ในขณะที่ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มธรรม ควรจะนึกบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไว้ทุกขณะจิต เพื่อจิตของเราจะได้คล่องตัวต่อการนึกพุทโธ นึกพุทโธจนคล่องตัวซึ่งในที่สุดจิตของเราจะนึกพุทโธพุทโธพุทโธเองโดยอัตโนมัติ เมื่อจิตของเรานึกพุทโธพุทโธเองโดยอัตโนมัติ เราไม่ได้ตั้งใจจะนึกแต่ว่ามันนึกพุทโธพุทโธพุทโธของมันเอง บางครั้งเราห้ามไม่ให้มันนึกมันก็ไม่ยอมหยุดมันนึกของมันอยู่อย่างนั้น เมื่อจิตไปนึกถึงบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเอง มันไม่ยอมหยุด จะดึงให้มันหยุดมันไม่หยุดมันนึกพุทโธของมันอยู่อย่างนั้น อันนี้จิตของท่านติดกับพุทโธแล้ว นึกถึงพุทโธเอง เรียกว่าจิตได้ องค์ของฌานที่หนึ่งคือวิตก เมื่อมีสติรู้พร้อมอยู่เองในขณะจิตนั้น ตัวนึกพุทโธก็นึกอยู่ ตัวระลึกรู้ก็ระลึกรู้อยู่คือตัวสติ ก็ระลึกรู้อยู่เองโดยอัตโนมัติ จิตนึกพุทโธเองตัวรู้ก็รู้เองโดยอัตโนมัติ มันนึกจนกระทั่งมันไม่ยอมหยุดตัวรู้ก็ไม่ยอมหยุด ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำมันนึกพุทโธพุทโธของมันอยู่อย่างนั้น ซึ่งรู้สึกว่ามันนึกอยู่ในส่วนลึกๆของจิตซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจจะนึก อันนี้เรียกว่าผู้ภาวนาได้องค์ฌานที่หนึ่งกับองค์ฌานที่สองคือวิตกกับวิจาร เมื่อจิตของท่านมานึกพุทโธเองสติก็รู้อยู่เอง ท่านอย่าไปรำคาญ เขาจะนึกของเขาอยู่อย่างนั้นก็ปล่อยให้เขานึกไปเถอะ โดยธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก ความสงบละเอียดมันก็จะค่อยก้าวเข้าไปทีละขั้นตอน เมื่อจิตมีวิตกวิจารปีติ คือความเอิบอิ่มใจก็ย่อมบังเกิดขึ้น หนีไปไหนไม่รอดขอให้ได้วิตกกับวิจาร แล้วปีติมันจะบังเกิดขึ้นมาเอง ในอันดับแรกที่ปีติจะบังเกิดนั้น ผู้ภาวนาจะต้องรู้สึกว่า เบากายกายเบา จิตก็เบา บางครั้งจะรู้สึกคล้ายๆกับว่าตัวมันจะลอยขึ้นบนอากาศ หรือบางทีรู้สึกว่าไม่ได้นั่งอยู่กับพื้นเพราะ กายมันเบา และในอันดับนั้นจิตก็ปลอดโปร่งมีความเบาเบาอกเบาใจ อันนี้เป็นอาการเริ่มแรกที่ปีติมันจะเพึงบังเกิดขึ้น ทีนี้เมื่อเกิดเบากายเบาจิต ต่อไปกายสงบจิตก็สงบ คือกายสงบจากทุกขเวทนาต่างๆความปวดความเมื่อย และอาการอื่นๆซึ่งเป็นทุกขเวทนาหายไป คือมันสงบจากความทุกขเวทนานั่นเอง จิตก็สงบสงบจากความฟุ้งซ่านรำคาญ สงบจากกามฉันทะ พยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะและวิจิกิจฉา เพราะจิตอาศัย ปีติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วก็เกิดความสุขอันเป็นผลเกิดจากปีติ จิตมีความเอิบอิ่มมีความเบิกบาน มีความปราโมทย์บันเทิงในอารมณ์ของกรรมฐานกำลังเริ่มดูดดื่ม กำลังเริ่มจะเข้าถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อย่างแท้จริง ปีติและความสุขจึงบังเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ เมื่อมีปีติมีความสุขจิตก็หมดความดิ้นรนกระวนกระวายเข้าไปสู่ความเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าเอกัคคตา ในอันดับของจิตในเมื่อ ปีติเริ่มบังเกิดขึ้น บางท่านก็มีตัวสั่นมีตัวโยก บางทีก็รู้สึกวิววิวในความรู้สึกภายในจิต ซึ่งสารพัดที่จิตมันจะปรุงแต่งขึ้นมา เมื่ออาการทั้งหลายแหล่บังเกิดขึ้นผู้ภาวนาควรจะได้กำหนดจิตให้มีสติสัมปชัญญะรู้พร้อม อยู่ในขณะจิตนั้น ถ้าหากว่าจิตยังบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ สติก็รู้อยู่ปีติก็มีอยู่ความสุขก็มีอยู่ ความสงบก็มีอยู่ จึงเรียกว่าสมาธิที่ประกอบไปด้วยองค์คือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา จิตดำเนินอยู่ในฌานที่หนึ่ง ถ้าหากว่าจิตดำเนินอยู่ในสมาธิ ขั้นฌานที่หนึ่งซึ่งประกอบด้วยองค์ห้า ผู้ภาวนาเริ่มจะได้สมาธิ ซึ่งกำลังจะดำเนินเข้าไปสู่ทางแห่งอริยมรรค แต่ส่วนมากข้อที่ควรระวัง บางครั้งเราบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ ยังไม่ทันไร จิตก็มีอาการวูบวาบสงบลงเป็นสมาธิ ซึ่งเรายังไม่สามารถกำหนดรู้องค์ฌานนั้น ได้อย่างละเอียด พอวูบวาบลงไปแล้วนิ่งสว่าง กระแสจิตส่งออกไปข้างนอก แต่เดี๋ยวก็ไปเห็นภาพนิมิตต่างๆอันนี้เป็นประสบการณ์ที่นักภาวนาในขั้นต้นจะพึงประสบ เมื่อเป็นเช่นนั้น สมาธิในระดับอ่อนๆมีลักษณะสลึมสลือครึ่งหลับครึ่งตื่น เมื่อกระแสจิตส่งออกไปข้างนอกย่อมมองเห็นภาพนิมิตต่างๆบางทีก็เห็น นิมิตเป็นโลกคนโลกสัตว์ หรือบางทีก็เห็นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ บางทีก็เห็นภูตผีปีศาจ หรือบางทีก็อาจจะเห็นพวกวิญญาณต่างๆ ซึ่งในบางครั้งผู้ภาวนาไปสำคัญว่า สิ่งที่เราเห็นในสมาธิในขั้นนี้ ไปเข้าใจว่าวิญญาณมาขอส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็ไปตั้งใจแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้วิญญาณเหล่านั้น เพราะสมาธิตอนนี้มันยังมีกำลังอ่อน เมื่อเราตั้งใจจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้วิญญาณเหล่านั้น พอเกิดความตั้งใจสมาธิมันก็ถอน เมื่อสมาธิถอนแล้วภาพนิมิตต่างๆก็หายไปหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ เพราะนิมิตที่มองเห็นนั้นมันเป็นนิมิตเป็นโลภภาพที่จิตของเราเองเป็นผู้ปรุงเป็นมโนภาพขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้น ผู้ภาวนาควรจะได้กำหนดรู้จิตของตัวเองอยู่ ถ้าหากว่าจิตยังบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธก็ภาวนาพุทโธเรื่อยไป อย่าไปสนใจกับภาพนิมิตที่มองเห็นนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งที่หลอกลวง เป็นมโนภาพจิตของเราเองนั่นแหละเป็นผู้ปรุงแต่งขึ้นมาเอง ถ้าหากเรามีสติสัมปชัญญะกำหนดรู้เฉยอยู่ หรือบางทีเราอาจจะนึกว่านิมิตสักแต่ว่านิมิต เป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หรืออาจจะไม่นึกคิดอะไรเพียงแต่กำหนดรู้จิตเฉยอยู่เท่านั้น โดยถือว่าโดยทำความรู้สึกในทีว่า สิ่งที่มองเห็นนั้นเป็นแต่เพียงอารมณ์จิตเท่านั้น เหมือนกับสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาอย่างธรรมดาธรรมดา ถ้าเรากำหนดรู้กันเพียงแต่เป็นอารมณ์จิต แล้วก็มีสติระลึกรู้อยู่พร้อมในขณะจิตนั้น ไม่เกิดเอะใจหรือไม่ตกใจไม่ตื่นใจเกี่ยวกับเรื่องนิมิต นิมิตนั้นจะดำรงอยู่ได้นานให้เราได้ดูนานๆบางทีเพ่งดูไป นิมิตอาจจะแสดงภาพอสุภกรรมฐานให้เราดู บางทีก็อาจจะแสดงอาการตายลงไปให้เราดู แล้วก็แสดงความขึ้นอืดเน่าเปื่อยผุพังไปตามขั้นตอน เราก็จะได้มองเห็นอสุภกรรมฐานได้รู้อสุภกรรมฐาน ถ้าหากว่าจิตของเรามีความสงบละเอียดลงไป มีความมั่นคงพอสมควรสมาธิยังไม่ถอน อาจสามารถที่จะกำหนดนิมิตนั้น ซึ่งจิตของเราจะกำหนดรู้ไปเองเป็นไปเอง อาจจะปรุงแต่งขึ้นมาให้เรามองเห็นสิ่งที่มองเห็นนั้นเป็นส่วนของร่างกายอันหนึ่ง แล้วก็จะแยกกันออกไปเป็นส่วนๆตามกฎของธรรมชาติ คือส่วนที่มีลักษณะแข็งและแข็งมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ก็จะแยกออกไปเป็นกองหนึ่งซึ่งเรียกว่าธาตุดิน ส่วนที่เป็นเหลวๆน้ำเลือดน้ำหนองเป็นต้นก็จะแยกออกไปส่วนหนึ่ง ส่วนที่เป็นไฟก็จะแยกไปส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นลมก็จะแยกไปอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งจิตของเราอาจจะปรุงแต่งแยกแยะของมันไปเองโดยพลังแห่งสมาธิและสติปัญญา เราก็จะได้รู้ธรรมเห็นธรรม <coughs> ได้รู้ธาตุกรรมฐาน อันนี้คือประสบการณ์ที่นักปฏิบัติควรจะระมัดระวัง <coughs> แต่ส่วนมากในเมื่อ จิตสงบลงไปแล้วเกิดภาพนิมิตอะไรต่างๆขึ้นมาเรามักจะเกิดความเอะใจ เมื่อเกิดความเอะใจก็ไปตื่นไปตกใจสมาธิก็ถอน เพียงแต่ตื่นใจตกใจสมาธิถอนก็ยังดี แต่ถ้าบางครั้งบางที <coughs> เราอาจจะไปมองเห็นเป็นนิมิตภาพต่างๆบางทีอาจจะเป็นนิมิตภาพผู้วิเศษ ซึ่งในความสำคัญในใจในจิตของเราอาจจะเป็นเช่นนั้น เช่นไปนิมิตเห็นภาพพระอิศวรหรือเทพเจ้าตนใดตนหนึ่ง ที่เราถือว่าเป็นเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ในเมื่อเกิดเป็นนิมิตขึ้นมาเรามองเห็นเข้า บางทีจิตของเราก็อาจจะไปน้อมเอาเทพเจ้าที่มองเห็นนั้น เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา เพราะเราเชื่อมั่นว่าท่านผู้นั้นจะเป็นผู้วิเศษ แล้วจะมาช่วยให้เราได้สมาธิได้สติปัญญา อย่างรวดเร็วทันใจหรือให้สำเร็จมรรคผลได้เร็ว ซึ่งจิตของเราอาจจะเข้าใจผิดไปเช่นนั้น ถ้าหากเราไปน้อมเอาสิ่งนั้นๆเข้ามาในตน เช่นเห็นเทพเจ้าก็น้อมเอาเทพเจ้าเข้ามาสู่หัวใจของเรา ในเมื่อเทพเจ้าเข้ามาสู่หัวใจของเรา จิตของเราจะเปลี่ยนสภาพไปเป็นอย่างอื่น แทนที่จะมีความสงบนิ่งเป็นสมาธิ มีสภาวะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อยู่ในจิตในใจ พอภาพนิมิตนั้นเข้ามาสิงสถิตอยู่ในจิตในใจของเรา ใจของเราจะเปลี่ยนทันที มันจะเปลี่ยนไปเป็นรู้สึกว่าหนักหน่วงในตัว หนักอกหนักใจคล้ายๆกับว่าหัวใจถูกบีบอึดอัดรำคาญไปหมด ทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้น เพราะอำนาจของวิญญาณที่เรามองเห็นนั้นแล้วเราน้อมเข้ามาสิงสู่อยู่ในตัวของเรา มันก็กลายเป็นการทรง กลายเป็นการประทับทรงไป อันนั้นเป็นการเดินทางผิด เพราะฉะนั้นเรื่องนิมิตต่างๆเนี่ยนักปฏิบัติทั้งหลายควรจะระมัดระวังให้ดี ในเมื่อนิมิตอันนั้นเกิดขึ้นมาเราจะทำอย่างไร เราควรจะได้กำหนดจิตรู้ที่จิตของเราอย่างเดียว ให้กำหนดหมายว่าภายในจิตของเรานี่มีแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เท่านั้นอยู่ในจิตในใจของเรา พระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี ไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวเป็นตนเป็นคุณธรรม พระพุทธเจ้าคือคุณธรรมที่ทำคนให้เป็นพุทธเป็นพระพุทธเจ้า ท่านชายสิทธัตถะได้ค้นพบเป็นองค์แรก ค้นพบคุณธรรมที่ทำคนให้เป็นพระพุทธเจ้า โดยที่พระองค์รู้อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วก็นำออกมาเผยแพร่อบรมสั่งสอนใครต่อใครก็ได้ รู้ได้เข้าใจและบรรลุมรรคผลตามพระองค์ไป ดังนั้นพระองค์จึงได้เป็นศาสดาของเราทั้งหลายเพราะเหตุที่บรรลุ ถึงคุณความเป็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่ใช่สิ่งที่มีตัวมีตน เป็นคุณธรรม ผู้ภาวนาพุทโธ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 แล้ว ในเมื่อจิตมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา มีสมาธิ มีจิตสว่างไสว มีจิตรู้ตื่นเบิกบานอยู่ในขณะจิตนั้น อันนี้ได้ชื่อว่าคุณของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในจิตของท่านแล้ว ทีนี้คุณของพระพุทธเจ้าเมื่อเกิดละเอียดลงไปคือสมาธิสงบละเอียดลงไป ก็จะปล่อยวางวิตกวิจารยังเหลือแต่ปีติและสุขเอกัคคตา อันนี้จิตอยู่ในฌานที่สอง ทีนี้ถ้าปีติหายไปยังเหลือแต่สุขเอกัคคตาจิตอยู่ในฌานสาม ถ้าสุขก็หายไปยังเหลือแต่ เอกัคคตากับอุเบกขาอันนี้จิตอยู่ในฌานสี่ ในเมื่อจิตของท่านอยู่ในฌานสี่ สภาพจิตเป็นอย่างไร เมื่อจิตอยู่ในฌานสี่จะรู้สึกว่าร่างกายตัวตนหายไปหมด ตอนนี้ร่างกายของท่านไม่มีแล้ว รู้สึก มีจิตนิ่งสว่างไสวรู้ตื่นเบิกบานอยู่เฉพาะในจิต ตอนนี้จิตไม่มีอารมณ์ มีแต่ตัวรู้เป็นอารมณ์ของจิตจิตรู้อยู่ที่จิตโดยเฉพาะ รู้นิ่งอยู่อย่างนั้นไม่มีอาการ แห่งความรู้หรือความคิดใดๆได้แต่รู้นิ่งนิ่งนิ่งอยู่อย่างเดียว ความรู้สึกในจิตขณะนี้ อารมณ์ก็ไม่มีมีแต่ตัวรู้ สุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีความคิดอ่านก็ไม่มี มีแต่รู้